มะไฟ
เออ
กระปุก
อืม
กระดูก กระโปรง กระโถน กระเป๋า กระทะ อ่านว่า กระต่าย กระโดด กระโดด กระรอกกระโดด กระโดด กระแตงกระโดด กระโดด อะไร
อันนี้อ่านว่าอะไร
อืม
อันนี้อ่านอ่านว่าอะไร
อันนี้อะไรเมื่อไหร่อ่ะ
กระแต
กระแตหนูอ่านตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เอออันนี้คืออะไร
ฉันนุ่งกระโปรงฉันไม่กระฉันนุ่งข้าวโพดของโปรดที่ฝากคุณยาย แล้วก็เปิดหน้าต่อไป
อ่าน
อ่า
อะไรอ่ะอ่านว่าอะไร
อืม เอิมอันนี้ แล้วก็ อันนี้ เออกะทิ
ไม่ใช่อ่านนี่อ่านนี่เนี่ย
มะลิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ในตะกร้ามีมะระ
ในตะกร้ามีเวลาในกระทะมีกะทิ
เออ
ในลามีกะปิ
เออ
ดอกมะลิมีในขัน
เออ
น้ำมะพร้าวอยู่ในติกหนูจ๋าอยากกินจุกจิกแต่ท้องหน้ายังหงิกท้องไม่สวยเลย
เออ เออ
เอาพ่อทำอะไรฮะ
เมา
เอาพ่อถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่ไทย
เออมือถ่ายเห็นนะ
แล้วอ่านดีๆเนี่ย อ่านนี่อ่านว่าอะไร
บออะจับ
อืม
บออะ รับ
ดออะบอดับ
บอหับบอหลับ
หืม
ฮึ
เอาดีๆ
ฮึ
ดออะบอดับ
บออะบอ
เฮ้ย
ฮึ
ดออะบอดับ
บอก่อนเนี่ย
ดอเด็ก
ดอ
เออ
หักว่า
อะ
อะ
อะไร บอ
บอ
อ่านว่า
ดับ
เออไปเอาใหม่ดิ ตัวแรก อะไร
ตัวนี้
อ่า
แล้วก็แล้วก็สองสองตัว
เอออ่านว่าดออะบอ
ดับ
เอออ่าอ่าสะกดดิ
บอ
บออะไรดอ
อ๋อ
ดออะบอดิ